คะ ร่วมพูดคุยกันค่ะ กับทางคุณเบญจมามาอินนะคะ จากทาง วาย แอล จี Futures ค่ะ คุณเบญจมาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณเบนคะได้ยินเสียงเมย์ชัดเจนไหมคะ
ได้ยินค่ะคุณเมย์
โอเคค่ะ คุณเบนคะตั้งแต่โอ้โหเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมารับทราบผลประชุมเฟดเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะ อยากจะรู้ movement ของทองคำสักหน่อยนะคะ ว่ามันขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรคะ ตอนนี้ให้น้ำหนักกับปัจจัยอะไรอยู่คะ
เอ่อโดยรวมแล้วทองคำก็ยังเกี่ยวข้องกับสหรัฐเป็นหลักนะคะ โดยเฉพาะแนวโน้มการดำเนินนโยบายการเงินของเฟดในอนาคต จะเห็นได้ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้นในช่วงกลางสัปดาห์นะคะ หลังจากที่ผลการประชุมเฟดเนี่ยคุณพาเวลไม่ได้ส่งสัญญาณเร่งรีบในการลด คิว อี หรือว่าเร่งรีบในการขึ้นดอกเบี้ยทองคำก็เลยดีดตัวขึ้นนะคะ ขึ้นไปทำระดับสูงสุดที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์แต่หลังจากวันศุกร์ค่ะคุณเมย์จะเห็นได้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาดีเกินคาดก็ทำให้ดอลลาร์ฟื้นตัว แล้วก็ทำให้ทองคำมีการอ่อนตัวลงมาเคลื่อนไหวไม่ไกลจาก หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญอีกครั้งหนึ่งในขณะนี้นะคะ ดังนั้นถ้าถามว่าปัจจัยอะไรที่จะส่งผลกับทองในสัปดาห์นี้ยังเป็นเรื่องเดิมๆค่ะ หนึ่งเลยก็คือเรื่องของการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐโดยเฉพาะเรื่องของตัวเลขตลาดแรงงานในวันพุธแล้วก็วันศุกร์ค่ะคุณเมย์ นอกจากนี้ค่ะยังมีถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดหลายรายตลอดสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันพฤหัสเลยนะคะ ที่สำคัญค่ะนักลงทุนอาจจะติดตามประกอบเรื่องของการประชุมธนาคารกลางอังกฤษนะคะในวันพฤหัสแล้วก็ที่สำคัญค่ะเราเป็นคนไทยเนาะลงทุนในไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาทองคำในประเทศค่ะย่อมจะขึ้นอยู่กับค่าเงินบาทพุธนี้ค่ะก็จะมีการประชุมกนง.ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ซึ่งอาจจะมีมุมมองทางเศรษฐกิจแนวโน้มการดำเนินนโยบายการเงินของกนง.ในอนาคต ซึ่งจะกระทบต่อการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทแล้วก็ทองคำในประเทศ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ค่ะปัจจัยยังค่อนข้างแน่นๆเลยค่ะทั้งทองไทยแล้วก็ทองโลกค่ะคุณเมย์
ค่ะโอ้โหมีทั้งปัจจัยต่างประเทศรวมถึงปัจจัยในประเทศด้วยเลยนะคะ ที่ส่งผลต่อทองคำนะคะ ทีนี้ขอกลับมาที่ความเคลื่อนไหวของราคาทองคำมองว่า มันจะอยู่เป็นทิศทางแบบขึ้นหรือว่าทรงๆหรือว่าจะปรับลงคะคุณเบน
โดยรวมแล้วทองคำอยู่ในช่วงของการปรับฐานนะคะคุณเมย์คะหลังจากที่ทองคำในช่วงกลางสัปดาห์ที่แล้วพุ่งขึ้นแรงจากระดับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ต้นๆ ขึ้นไปทำไฮบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง ค่ะ ซึ่งพอทองคำขึ้นไปถึงเป้านะคะบวกรวมกับภาวะทองคำอยู่ในภาวะซื้อมากเกินไปในช่วงก่อนหน้า เพราะฉะนั้นณโมเมนต์นี้ทองคำอยู่ในช่วงของการปรับฐาน เพราะฉะนั้นนักลงทุนที่เข้าซื้อค่ะอาจจะรอดูการอ่อนตัวของราคาถ้าหากว่าเข้ามาอยู่ในโซน หนึ่งพัน แปดร้อยหนึ่ง จนถึงระดับ หนึ่งพันแปดร้อยแปด แล้วยังรักษาฐานได้นะคะ ก็ทยอยแบ่งไม้เข้าซื้อค่ะคุณเมย์ แล้วก็รอการดีดตัวของราคา จากนั้นก็มีการขายทำกำไรระยะสั้นออกไปก่อน โดยที่ประเมินแนวต้านแรกไว้ในโซนประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ถึงประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ ounce ค่ะ ใช้โอกาสในการพักตัวตอนนี้เป็นจังหวะในการเข้าซื้อ แต่ไม่แนะนำให้ซื้อไม้ใดไม้หนึ่งเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะคะ เพราะว่าโดยรวมค่ะ ถ้าไปดูมุมมองที่กว้างขึ้นจะเห็นได้ว่าตอนนี้ทองคำเขามี range การเคลื่อนไหวอยู่ราวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ถือได้ว่าทองยังคง sideway ออกข้างในกรอบนี้ค่ะ ยังมีโอกาสทั้งปรับตัวลงต่อ แล้วก็ดีดตัวขึ้นไปในระยะสั้นๆได้ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องแบ่งไม้ในการลงทุน หาจังหวะในการเข้าซื้อ แล้วก็ทำกำไรเป็นระยะค่ะ
โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นพอรู้ step แบบนี้แล้วนะคะ แบ่งไม้เอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็สัปดาห์นี้เนี่ยก็เต็มไปด้วย ภาพของการประกาศเรื่องเศรษฐกิจเป็นสำคัญเลย แล้วก็การรายงานผลประชุมการรายงานของประธานเฟดสาขาต่างๆด้วยนะคะ ทีนี้ค่ะ ถ้าจะตีกลับมาเป็นการลงทุนในฝั่งของ Gold Futures เองคุณเบนประเมินยังไงบ้างคะ
โดยรวมแล้วนะคะ ถ้าเป็นฝั่ง ที เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยวันนี้ไม่ว่าจะเป็นทองคำแท่งหรือว่าตัว Gold Online Futures Gold Futures นะคะ YLG recommend ให้เราเข้าซื้อค่ะ ใช้กลยุทธ์เดียวกันเลยค่ะคุณเมย์ เพียงแต่ว่าต่าง
ค่ะ
product แค่นั้นเอง ในแง่ของทองในประเทศนะคะ จุดที่น่าสนใจในการเข้าซื้อเนี่ย ถ้าลอง convert กลับมาเป็นราคาไทย จะเห็นได้ว่าแนวรับนะคะ สำหรับตัวสัปดาห์นี้เนี่ย แนะนำว่าให้รอการอ่อนตัวของราคาลงมาหน่อยค่ะ ทองไทย
ค่ะ
เก้าสิบหกจุดห้า เข้าซื้อบริเวณ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย จนถึง สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทต่อบาททองคำ Stop loss ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทต่อบาททองคำขายทำกำไรออกถ้าหากว่าทองคำมีการดีดตัวขึ้นไปทดสอบ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย ถึง สองหมื่นแปดพันหกร้อย บาทต่อบาททองคำ ในแง่ในแง่ของทองคำแท่งนะคะ ในแง่ของ Gold Futures ดีกว่าค่ะ Gold Futures จะใกล้เคียงกันกับราคาทองคำในประเทศที่ให้เป้าไปในสักครู่นี้นะคะ แต่ว่าหลายคนตอนนี้เทรด Gold Online Futures นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา
ค่ะ
recommend long เช่นเดียวกันค่ะ จี โอ ยู ยี่สิบเอ็ด นะคะ โดยอาจจะเข้าซื้อบริเวณแนวรับ
อืม
หนึ่งพันแปดร้อยห้า ยู เอส ดอลลาร์ ounce ค่ะ แล้วก็ขายทำกำไรบริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ ounce โดยมีจุด stop loss บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้า ยู เอส ดอลลาร์ ounce เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ากลยุทธ์คล้ายคลึงกันเลยค่ะ เพียงแต่ต่าง product นั่นเองค่ะคุณเมย์
ได้ค่ะ คุณเบนค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณข้อมูลมากเลยนะคะ นักลงทุนนั้นได้จับตาเป็นพิเศษเลยนะสำหรับสัปดาห์แห่งหลากหลายปัจจัยทั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศนะคะ เดี๋ยวในโอกาสหน้ามาร่วมพูดคุยกันใหม่นะคะ คุณเบน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ